สวัสดียมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่เกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้าง บ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นบ้าน ทรงโมเดิร์นนะครับผมเป็นบ้านโมเดิร์น หลังใหญ่หลังโตอลังการงานสร้างนะครับ นี่นะ โอ้โหหลังโคตรใหญ่กูบอกเลย นะ แม่ก็กูจะคิดแบบออกมาได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันสักนิดหนึ่งก่อน นะในตัวบ้านเข้ามาแล้วก็มาปิดประตูก่อนนะครับด้านหน้าตรงนี้อลังการมาก นะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนก็กว้างๆนะครับผม ห้องนอนอย่างกว้างนะอันนี้ห้องโถงด้านหน้านะตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้น เราก็จะขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้านบนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าห้องนอนนะในนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนอะไรเนี่ย ห้องนอนตรงนี้ออกมาก็จะเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงชมวิวนะครับโอ้หลังใหญ่มาก ปิดประตูก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะเป็นห้องน้ำของชั้นที่2นะมีห้องน้ำ2ห้องห้องนอน2ห้องอีกแล้วนะครับ แหม่ดีจริงๆนะออกมาด้านหน้าตรงนี้ นะด้านหน้าหลังยังใหญ่นะครับ มาเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เรามาวางผังด้านหน้ามันก่อน แบบนี้วางไปก่อนแบบนี้แบบนี้นะครับ อ้าว กูไม่ได้เอาอันนั้นมาหรอ นะ บล็อกไม้สน ไอ้บ้าลืมนะครับผม แม่ยังไม่ทันไรเลย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย มันก็ลืมซะละ1 2 3 4 5 6 1 2 3 2 3 4 5มันน่าจะแบบนี้นะ ทุกคนครับ มันน่าจะเป็น1 2 3 4 5หรือว่าเป็น6วะ5แล้วถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ ประมาณนี้ หวังว่ามันจะวางไปถึงด้านหลังได้นะ มันคงไม่แบบ ไปชนกับตัวนี้กับตัวด้านหลังกับหลังเนี้ย นะ ต่อมาอีก15นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แหมหลังอย่างใหญ่นะครับ หลังอลังการมาก ทำไมเสียง ไม่ได้ยินเสียงในเกมเลยมาดู อันนี้เราจะมาแบ่งตรงกลางนะครับผมเอาไว้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เล็กๆน้อยๆ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนี่นะครับก็จะเป็นผังนะเป็นผังของตัวบ้านโอเคแล้วจากนั้น ผมขอวาง เราจะต้องวางบล็อกไม้สนแปรรูปเนี่ยวางขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8ถูกแล้วนะครับ8นี่แหละ วางให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นบล็อกสีเทาอันนี้นะ บล็อกสีเทา อันนี้วางขึ้นมา1 2 3 1 2 3 4นะครับ น่าจะแบบนี้นะจ๊ะ ก็หวังว่ามันจะใช่แบบนี้นะ โอเคนี่นะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้ว นะ จากนั้นเราก็ใช้บล็อกสีขาวอันเนี้ย วางขึ้นมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ รู้สึกว่าอันนี้มันจะต้องวางเกินขึ้นมาบล็อกหนึ่งไม่ใช่หรอ ฮะ นี่ไง แม่ ทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้ดูตัวอย่างก็ไม่ได้ดูละเอียดรายละเอียดมานะครับผมแล้วก็มาลืมหลงหลงลืมลืมนะครับ แม่กูนี่เป็นอย่างนี้ประจำเลย มา เดี๋ยวผมขอวางตามแนวนี้ก่อนนะครับ อ่ะโอเคเมื่อเราวางให้ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็จะเป็นกล่องนะเป็นรูปร่างแบบกล่องแบบนี้นะครับ แม่กว่าจะวางเสร็จนะครับมึงว่า ง่ายๆที่ไหนล่ะ มาดู กูจะวางเสร็จนะเนี่ย ก็ อ้าวตะวันจะตกดินพอดีเลย โอเค มาครับเดี๋ยวเราต้องมาทำตรงนี้ก่อนนะเราต้องมาเริ่มตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเปลืองบล็อกนิดนึงนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมขอทุบพื้นออกให้หมดก่อน โอเคเมื่อเราทุบพื้นออกไปให้หมดแล้วนะครับออกไปหมดแล้วนะก็ให้เราวางเป็นบล็อกสีขาวแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็วางแบบ เว้นไว้แบบนี้นะครับเว้นสลับช่องว่างสลับ สับวางเอาไว้นะเพื่อที่เราจะทำเป็นแบบ ลาย ขาวสลับดำนั่นเองนะครับผม นะก็วางไป โอเคก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับแหมบ้านหลังใหญ่ก็ต้องอลังการนิดนึงนะครับ มาต่อกันเลยเราก็ใช้บล็อกสีดำอันนี้นะครับวางเข้าไปในช่องว่างแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอวางไปก่อนนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับผม แหมก็เป็นกระดานหมากฮอตเลยนะครับตอนนี้เอาไปเล่นหมากฮอตได้เลยนะเนี่ย แหมขาวสลับดำเชียว นะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้เป็น บล็อกไม้ birch นะครับ นับขึ้นไป4 1 2 3 4โอเคตรงนี้ บล็อกไม้ birch นะทุกคน เราก็วางเดี๋ยววางให้เต็มตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับแม่โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเราต้องทุบตรงนี้ออกก่อน นะ ทุบออกแล้วเราก็ วางไปด้วยบล็อกคอร์สใช่ไหมน่าจะใช่นะครับกูก็ไม่รู้อีกแล้ว นะวางไปแบบนี้ เอาตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นบันไดทางขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะต้องมากั้นห้องก่อนเว้ย มันจะต้องมีห้องนอนก่อน มันจะต้องมีห้องนอนด้วย นะครับห้องนอนห้องแนนอะไรเนี่ยห้องแนนบ้าบออะไรล่ะเดี๋ยว ห้องนอนก็ห้องนอนสิ เนี่ยพูดบ้าๆบอๆไปนะครับ เนี่ย บ้า แล้วก็กั้นไป อันนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนก็ใหญ่กว้างชิบหายเลยนะครับ แม่กว้างสะใจใช่ไหมล่ะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาทุบเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับผมเป็นบานกระจก นะ ตรงนี้ไม่ต้อง โอเคประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราจะต้อง ปูไม้เบิร์ดเข้าไปให้เต็มเลยนะครับเป็นระเบียงด้านหน้า ระเบียงด้านหน้าเดี๋ยวนะแล้ว อ๋อ กูว่าแล้วทำไมมันแปลกๆนะ ตรงนี้ไม่ต้องวางนะครับเดี๋ยวสิ กูมาวางทำเพื่ออะไรเนี่ย ตรงนี้เราปล่อยโล่งไง แบบนี้นะครับแบบนู้นไงเนี่ยตัวอย่างมันก็มีให้ดูอยู่ โอเคนะ โอเค โอเคครับต่อมาตรงนี้เราจะต้องทุบตรงนี้ออกเป็นประตูทางเข้านะครับ ตรงนี้ด้วย เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำนะแต่เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ห้องน้ำยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวเรามาทำห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำด้านล่างตรงนี้เราจะเป็นห้องน้ำเหมือนแบบเป็นห้องน้ำส่วนรวมด้วยนะครับเราไม่ต้องเอาไปไว้ในห้องนอน นะ ตรงนี้เราเอาประตูไว้ด้านนอก เอาไว้แบบ ให้คนอื่นเข้าด้วยนะครับแหมจะเข้าแต่ตัวเองก็ไม่ได้ มาดู แม่กระเบื้องลายกระเบื้องห้องน้ำกับกระเบื้อง ห้องอื่นเหมือนกันเดะเลยนะ แม่ลายเดียวกันนะครับ แม่ไม่ต้องเอาหลายลายหรอก ตัวบ้านก็อลังการแล้วนะ มาดู ตรงนี้เดี๋ยวเรามาวางพื้นก่อน ต้องวางพื้นก่อนใช่ไหม ก็น่าจะใช่นะครับ รู้สึกว่าฟ้ามันกำลังจะมืดอีกแล้ว แหม่ไวซะเหลือเกิน แม่อะไรจะเร็วเท่าความมืดใน Minecraft เนี่ย เดี๋ยวโอเคต่อมาเดี๋ยว ผมขอปิดหลังคาไปก่อน โอเคเมื่อเราปิดหลังคาให้เรียบเนียนได้แบบนี้แล้วนะครับก็เกือบเสร็จแล้ว บ้านหลังโตของเรา นะครับแม่หลังแบบ มหาเศรษฐีเลยว่างั้นเถอะ แม่หลังมึงจะใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โหรวยซะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ทุบหน้าต่างก่อน หน้าต่างด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้ แบบนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า โอเคน่าจะใช่แล้วมั้ง หรือว่าไม่ใช่ น่าจะแบบนี้นะครับแล้วเราก็มากั้น มาทำขอบมันนะครับผมเป็นขอบหน้าต่างนะ ทำไว้ทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็ทำไปเถอะนะครับเพื่อความสวยงาม นะทำไปแล้วไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะครับแต่กูว่าสวยนี่แหละ พูดบ้าพูดบอ ประตูทางออกหลังบ้านนะครับตรงนี้ บ้านหลังใหญ่จะไม่มีประตูทางออกหลังบ้านได้ไงล่ะ แม่หลังมึง มโหฬารมาก หน้าต่างอันนี้มันติดตรงนี้ แม่ขนาดหน้าต่างกูก็เป็นคนทุบเองนะครับ หน้าต่างกูก็เป็นคนทำเอง แล้วก็ทำเองหมดนั่นแหละนะแต่ก็ลืมเองอีกแล้ว โอ้โหบ้า ทำเองลืมเองนักเลงพอ เป็นไงล่ะ ปะโถอะไรจะนักเลงเท่ากูเนี่ย อะไรจะดีอะไรจะเก่งขนาดนี้ แหม น่าจะแบบนี้นะ อะไรเนี่ยกูเข้ามาทำไมเนี่ย อะไรของกูวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นหน้าต่างหลังบ้าน หน้าต่างด้านหลังตรงนี้อีกบานใช่ไหม ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อนนะน่าจะใช่ หน้าซีเมนต์แล้วนะ พี่น้อง นับเข้ามา2นะครับ หน้าต่างต้องเท่าๆกัน นะประมาณนี้นะครับ โอเคหน้าต่างตรงนี้ก็ตรงกันเลยนะครับผมไม่มีอะไรมาก นะจากนั้นแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ง่ายๆโอ้โหกูบอกเลยง่ายๆนะครับ บ้านหลังนี้ง่ายๆนะไม่ได้ยากเลยนะแต่ว่ามันหลังใหญ่นะมันต้องวางบล็อกเยอะ เท่านั้นเอง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอมาทำ บันไดทางขึ้นก่อน เดี๋ยวนะรู้สึกว่าบันไดมันจะต้อง ปิดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยว เมื่อกี้ไปดูแบบมานะครับแม่แวบไปดูแบบ มันจะต้องแบบนี้ แล้วตรงนี้เราก็ใช้เป็นบล็อกไม้เบิร์ดปิดเข้าไป นะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นราวกั้นกันตกนะครับผมไม่ได้ไม่มีไม่ได้นะอันนี้ เดี๋ยวตกลงไป ตายนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวตกลงไปตายไม่ได้ปะโถบ้านเราต้องทำให้ดีที่สุด นะโอเคต่อมาก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปเอากระจกก่อนกระจกจ๋ามานี่ กระจกบล็อกด้วยกระจกแผ่นด้วยแล้วก็กระจกบล็อกคุณอันนี้เอามาใหม่นะครับมีแล้วแต่กูเอามาใหม่เท่านั้นเถอะ เท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนะตรงนี้มันต้อง มันถูกแล้วใช่ไหม เดี๋ยว น่าจะแบบนี้แล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะครับกูไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยว ช่องทั้งหมดเนี่ยเราจะใส่เป็นกระจกใสไปเลยนะครับเว้นแต่ห้องน้ำแหละเป็นกระจกขุ่นเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะ ไล่ใส่กระจกไปเท่านั้นเองโอเค เดี๋ยวเรามา ใส่กระจกไปให้หมดก่อนนะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับตรงนี้ด้วยมีกระจกอยู่บานหนึ่ง นะเดี๋ยว รู้สึกว่า ตรงนี้กูจะยังไม่ได้ใส่ประตูใช่ไหม ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ก็เป็นระเบียง เดี๋ยวนะระเบียงตรงนี้ขอแก้นิดนึง ขอแก้นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น นี่นะ ใส่บล็อกขาวกั้นเข้าไปแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นระเบียงกระจกสวยๆเข้าไปเลย ใสๆแบบนี้ ดู เป็นระเบียงกระจก ต้องเป็นกระจกเท่านั้นนะครับ ด้านหลังตรงนี้เราก็มาใส่กระจกคุณเข้าไป ปาบเขาให้ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาติดประตูเข้าไปตรงนี้ก่อน ด้านหน้าตรงนี้เราต้องใส่เป็น บล็อกหินเรียบเข้าไปอีกแล้วนะครับมาเรามาใส่บล็อกหินเรียบด้านหน้าตรงนี้ให้มันเสร็จสับๆสักกะทีนะครับ ให้มันเรียบร้อยว่างั้นเถอะ ใส่บล็อกหินเรียบเข้าไป ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับบ้านหลังนี้หลังใหญ่ก็ต้องมีที่จอดรถด้วยนะ ต้องให้มันสมกับหลังที่ใหญ่โตมโหฬารของมันนะครับ ไม่ได้ไม่มีไม่ได้นะครับผมบ้านหลังใหญ่ นะต่อไปเราก็ ใส่ ใบไม้ใบโอ๊กเนี่ยต้นโอ๊กใส่เข้าไปรอบๆบ้านแบบนี้นะครับ วางเข้าไป ตรงไหนวางได้วางไปนะครับวางเข้าไปรอบๆแบบนี้ แล้วมันก็จะออกมาสวยงามนะครับเดี๋ยวกูเบียบหันหน้ามาดูตรงนี้ก่อน วางเข้าไปรอบๆแบบนี้ นะครับมันก็จะกีกูดเข้าไปเลยทีเดียวเชียว ก็เสร็จกันไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ แม่หลังมึงนี่อลังการชิบหายเลย นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ รู้สึกว่ากูจะลืมอะไรสักอย่าง ทำไมตรงนี้มันทึบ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 แปลกๆ ต้องแก้ตรงนี้นิดนึง นี่ไงแม่มึงกูว่าแล้วเชียวทำไมมันทึบแปลกๆเกือบลืมนะครับ กูว่าแล้วมันผิดปกติ แบบนี้นะครับ นี่ไงโอ้โหสวยงามนะครับก็เสร็จไปแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ